ด่านที่ 26 ใครทำไม่ได้จะทำให้นะ วิธีนี้พวกเราทำแบบนี้ แล้วกระโดด โอเคไหม นี่ อึบ และนี่ อันนี้มันมีไอ้นี้อยู่แล้ว มันทำได้ นี่ไง 28 เจอคลิปนั้นในวิดีโออันนั้นอะ เอาไม่พูด เอาเสียงให้สุด โอเค สุดแล้ว อึ๊บ ถ้าทำไม่ได้อะข้ามนะ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ทำได้ เนี่ย ทำทางฝั่งนี้ เฮ้ย โอ้ เกือบแล้ว เกือบหล่นแล้ว โอเค ปึ๊บ โอเค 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 มันเริ่มแล้ว ใครทำวิธีไม่ได้ ก็ทำตามได้นะ ออบบี้อันนี้มันคือออบบี้ ออบบี้ที่ผิดพลาดหรือออบบี้จังก็ได้ นี่ภาษาอังกฤษ ออบบี้จัง เอ้า โอเค เออ เป็นแบบนี้ได้ไง ไปเร็วเร็วเร็ว อื้อ วิธีนี้ใครทำไม่ได้มา นี่เลย โอเค ง่ายมาก เลียนแบบคนที่เก่ง ก็ยังเลียนแบบได้ เออ ข้าม ข้าม อันนี้ทำได้ ลง กระโดด โอ้ อ่ะ อุ้ย เอาอีกรอบ เอาอีกรอบจะคาบแล้วนะ เอาอีก เออ ไม่ทันแล้ว เอาด่าน 42 แล้ว โอเค ทำได้ เย้ 43 เออ เออ ทำไม ทำไมทำไม่ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้ อันนี้ทำได้ เพื่อนทำไม่ได้ ไปดูใน YouTube เลย เราทำได้ อิบ เออ อึ๊บ เอ้ย ตัวหมุน ปิ้ว ยากมากนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ แค่ยาก 12 โอเค ไม่ได้ ไปทางอื่น โอ้ แบบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค อันนี้ทำได้ โอ้ อันนี้ก็ทำได้ เย้
Don't you hang up again, baby. I just can't be alone tonight. Don't you hang up again, baby. I just can't be alone tonight. Don't you hang up
โอเค ไปเลย ไปเลย โอเค ไปเลย ไป ไป โอเค ดังได้อยู่ เย้ โอ้ย โอเค อันนี้แปลว่าผิดท่านะ จัง เย้ เอ้ย ทำไม่ได้ ทำได้ ดูนะดูนะ คนที่ทำไม่เป็นมาดูได้นะครับ โอ้ อันนี้แดงคลิป โอ้ ทำได้แล้ว อันนี้ก้าวเท่าแบบไม่กระโดด เอานี้ ไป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  อย่ามาตัวนี้ เย่มันไปแล้ว Let's go เอ้ย รอแป๊บนึง โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว Yeah! ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ทำไม่ได้เอ้ยทำได้ทำได้ พอแล้ว อืม เย่ เย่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  อืม
I can't, no, I can't see you, but I can feel you all the time.
อืมทำไม่ได้
In my head, the room is quiet, I don't stop trying to see your eyes.
อันตราย
And you'll fall asleep in the candlelight and awake in the night. I feel your heart beating mine. I see your eyes flicker in the light.
อืมไม่
As I stare at the sky,
โอเค โอเคโอเค
I know you're mine. I feel your heart beating mine.
ปึ๊บ
See your eyes flicker in the light. I feel your heart beating mine.
เนี่ย
I feel your heart,
ไม่ โอเค โอเค โอเคไปดู
feel your heart beating mine.
อ่ะ
See your eyes, see your eyes.
อืม
No, I can see you,
อะไรเนี่ย
I can feel you all the time.
ไม่ยังไม่ต้องไปได้ มันก็ติดอยู่แล้วท่านั้นอ่ะ
Quiet, don't stop trying to see your eyes.
ติดไหม โอเค ติด ขอบคุณนะ ติดไหมติดไหม เย้ เดี๋ยวก่อนนะ